ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมชาย by KTO Academy ครับวันนี้เรามาเรียนรู้นะครับมาศึกษามาดูงานคัด หรืองานตัดในแนวของรองทรงสูงนะครับอ๊อดมีการใช้หวีรองหรือไล่เก็บลักษณะกรอบของทรง แต่นะครับในแบบเขาต้องการให้ไล่ fade คำว่า fade ก็คือไม่มี number รองหรือไม่มีหวีรอง คือไล่ให้ขาวนวลกลืนนะครับ อันนี้จึงเป็นที่มาที่ไปนะครับในการคัดหรือการตัดในแนวของ short hair หรือเป็นการตัดไล่ผมแบบสั้นๆนะครับนะจากขอบปลายชายแนวที่เราคัดหรือตัดในโซนของขอบของจอนไว้แล้ว เราก็มาขยับในโซนของซีกด้านข้างนะครับอยู่ลักษณะของหลังหู งานเชื่อมต่อก็คืองานคัดหรืองานตัดที่เราเก็บขอบปลายชายแนว อาจจะเป็นลักษณะของจอนอาจจะเป็นของหลังหู อาจจะเป็นโค้งมนในลักษณะของความทุยในโซนของโหนกหลัง เป็นการทำงานดีกว่านะครับที่อ๊อด สมจิตนะครับ ดิษภักดีเอาแนวของงานตัดผมชาย มาเผยแพร่หรือมาแชร์ให้เพื่อนให้น้อง ตลอดจนแขนงของสายวิชาชีพท่านอาจจะเป็นกึ่งของซาลอน ความหมายก็คือเป็นลักษณะกึ่งของการตัดผมหญิง ลองศึกษานะครับ ลอง apply ลองดัดแปลง สร้างมูลค่ารายได้เพิ่มให้กับชีวิต หรือครอบครัวของท่านอาจจะได้ลักษณะของการตัดให้กับบุตรหลาน สามีของท่านก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาใช้ในโซนของซีกด้านซ้าย กรอบลายชายแนวหรือตัว clipper ที่ออสตัด คือแตะแล้วก็ลูดออกไปให้ลักษณะของขาวนวลกลืนนะครับ การทำงานลักษณะอย่างเนี้ยนะครับ เราควรจะต้องกำหนดสูงต่ำอยู่ขนาดไหน หัว clipper นะครับหรือปัตเตอร์เลียนเนี่ยอย่าจิกเข้าไปลึก ถ้าลึกเขาจะเป็นแผลอาจจะเจ็บ สิ่งที่ง่ายก็คือแตะแล้วหัวปลายกระดกขึ้น หรือเราท่องอยู่ในใจนะครับ เหินฟ้า แตะแล้วก็เหินฟ้า แตะแล้วก็เหินฟ้านะครับสามคำนี้นะครับเอามาเป็นหลักการ หรืองานคัดหรืองานตัดในแนวของผมชายได้ ตรงนี้ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ <laughs> สามารถที่จะใช้หรือเรียนรู้ได้ทุกๆท่านนะครับ เสร็จแล้วเรามา trim หรือมาเก็บลักษณะกรอบของทรง ความหมายก็คือการที่เราคัดตัดเสร็จแล้ว ขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านบน ขอบลายชายแนวในโซนปีกของซีกด้านข้าง ตลอดจนถึงตัวเชื่อมต่อ สิ่งที่ง่ายหรือลบง่ายที่สุดก็คือการใช้หวีบาง ค่อยๆเกลี่ยนะครับ หรือค่อยๆลบขอบลายชายแนว หรือลักษณะของทรง บางท่านอาจจะไม่ถนัดก็ใช้ number หรือเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับ เบอร์ที่เล็กที่สุดแตะแล้วก็ตวัดหรือลูดขึ้นไป ตรงนี้ท่านก็สามารถที่จะได้ ส่วนด้านบนนะครับ อาจจะใช้เบอร์สูงหน่อยนะครับ 4 5 6 นะครับครอบแล้วก็แตะไถลูดไปเลยนะครับ เป็นหลักการดีกว่านะครับ เพื่อนน้องตลอดจน FC ทุกท่านที่ท่านเข้ามารับชมท่านก็สามารถที่จะไปเรียกว่าเอาไปใช้งานเนาะ บางทีดูแล้วโอ้อาจารย์มันเหมือนกับยากนะครับอย่างที่ผมเกริ่นเลยนะเบอร์หนึ่งนะครับไถขอบไปเลยไถปุ๊บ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 ซีกข้างซีกหลังนะครับแล้วซีกปีกซ้ายปีกขวาเช่นเดียวกันเบอร์5เบอร์6ครอบข้างบนไถปุ๊บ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 วนให้รอบนะครับแล้วก็ใช้หวีรองเก็บอีกซีนี้แค่นี้ก็คือ finish นะครับก็คือการจบงาน เป็นงานหลักนะครับ หรือเป็นงานที่ง่าย ๆนะครับ บางท่านท่านอาจจะตัดไปครั้งหลาย ๆ ครั้งแล้วแล้วมีความชำนาญ อาจจะมีรายได้เพิ่ม <laughs> ให้กับครอบครัวอีกนะครับ บางท่านอาจจะเป็นงานเสริมนะครับนะเสร็จแล้วเราก็มา trim มาเล็มหรือมาเก็บลักษณะของทรง ความหมายก็คือขอบปลายชายแนวที่เราคัด หรือเราตัดไว้แล้วนะครับ เราก็มา trim มาตกแต่งในลักษณะกรอบของทรงนะครับ ขอบปลายชายแนวจากผมเขาเนี่ยเป็นผมเขาหนาพองฟูบานมากเลย แล้วข้อสำคัญคือเป็นผมหยิกจากโศกหนวดเครานี่เยอะเลยนะครับ <laughs> วันนี้เราเจอนะครับว่าสิ่งที่ท้าทายก็คือการตัดผมทั้งหนวดทั้งเครานะครับ ทั้งจรทุกๆแบบนะครับ เราก็มีการตกแต่งหรือลักษณะของการดีไซน์ หรือการออกแบบของทรงออกมาให้กึ่งของความสวยงาม จากงานคัดในลักษณะของเคราความหมายของผมก็คือการที่ใช้เป็น clipper แต่เราก็ค่อยลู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 แต่ข้อสำคัญอย่างที่เกริ่นแล้วนะครับ ว่าหัวปัตเตอร์เรียนเนี่ยอย่าจิกนะครับนะพยายามตวัดหรือยกไอ้หัวกระดกขึ้น เพื่อนะครับไม่ให้หนังศีรษะเขาเจ็บ แล้วข้อสำคัญพยายามใช้หัวนิ้วโป้งรั้งคำว่ารั้งก็คือดึงให้ตึงนะครับ การที่เราดึงให้ตึงเนี่ยนะครับหนังเขาตึงเนี่ยเวลาเราคัดหรือเขาตัดเนี่ยเขาจะได้ไม่เจ็บนะครับนะเป็นหลักการดีกว่านะครับ ว่าเป็นความรู้แบบบ้านๆนะครับ ที่ออสและทีมงาน KTO Academy หรือนะครับหรือสมจิตดิสพักดีเอามาเผยแพร่ 4 ช่องทางนะครับ TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวนะครับ เพื่อนน้องตลอดจน FC ทุกท่าน เข้ามาแล้วเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจ แล้วขอขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์ที่น่ารัก เป็นพลังใจอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ออสและทีมงานเดินหน้าหรือก้าวต่อไป จบงานเรามาดูเทคนิคนะครับ <laughs> งานคัดนะครับ อันนี้งานคัดการตัดเครานะครับ หนวดเครานะครับ เราสามารถที่จะใช้ปัตเตอร์เลียนตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวอันเดียวสามารถที่ตกแต่งได้ทั้งทรงผมหนวดเครานะครับ อันนี้ได้ทุกรูปแบบ บางคนบอกว่าเอ๊ะถ้าเราไปใช้สไลด์หรือการตัดผมหญิงได้ไหมได้ครับนะฮะอันนี้ก็ใช้ได้นะครับ ใช้กับผมหญิงผมชายได้ ขอให้เราเข้าใจหลักความหมายก็คือดึงนะครับ โค้งมนมาแล้วก็ใช้ปลายเนี่ย clipper ตวัดหรือรูดนะครับ หรือเหลาเนี่ยเขาจะเป็นผิวเลย บางท่านอาจจะตัดเป็นบ๊อบบ๊อบที่คมๆนะครับ อย่างที่บ๊อบที่ Japan เนี่ยออสเคยไปศึกษา ไปเรียนรู้ที่ Japanese หรือเป็น Japan Hairdressing Professional นะครับก็เป็นสถาบันที่เขาดันคนแข่งขัน หรือนะครับคนที่ชอบงานแข่งโดยตรงนะครับที่ญี่ปุ่นนะครับนะออสได้มีโอกาสไปศึกษาไปเรียนรู้ก็สอนนะครับการที่เราใช้ clipper หรือปัตตาเลี่ยนตัดผมแบบคมๆนะครับคำว่าคมความหมายก็คือเส้นแต่ละเส้นเนี่ยออกมาได้คมตัดขาดออกมาสวยมากนะครับนะอาจจะเป็นโค้งมนหรือลักษณะของการเท หรือเป็นชั้นหรือเป็นขั้นตอนอันนี้ก็สัดส่วน สุดท้ายเรามา trim มาเล็มหรือมาเก็บลักษณะของจร ขอบลายใจแนวของเคราหรือลักษณะของหนวด หรือลักษณะของด้านใต้คางนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหลักการดีกว่านะครับ บางทีหลาย ๆ ท่านนะครับ อาจจะเป็นสุภาพสตรีนะครับ เจอลูกค้าที่ก็เป็น handsome man หรือเป็นผู้ชายมา หรือมีหนวดมีเคราเยอะก็อาจจะไม่กล้ารับนะครับ เพราะนะครับกลัวนะครับ แต่ถ้าเราทำเป็นมันก็มีรายได้มูลค่าเพิ่มนะครับนะอาจอย่างน้อยๆ ก็ได้เป็นค่ากับข้าว หรือค่าขนมหรือค่านมลูกนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะเรียกว่าเอามาเป็นจับจ่ายใช้สอยได้นะครับ สุดท้ายเรามา trim หรือมาตกแต่งในลักษณะของหนวดเคราอันนี้เป็นแนวทางดีกว่านะครับ ครับวันนี้ผมอ๊อด สมจิตนะครับดิสปักดีหรือ KTO Academy นะครับ เอาความรู้เอาเทคนิคนะครับ เอาการทำงานแผน 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวนะครับเพื่อนน้องตลอดจน FC ทุกท่าน เพียงท่าน add นะครับเอกมครับ SOMJIT นะครับอ๊อดสมจิตหรืออ๊อด TikTok นะครับ ตรงนี้ท่านก็สามารถจะ replay กลับไปกลับมาดูแล้วดูอีกได้ และอ๊อดยังมีทางช่อง Facebook Live Everyday แต่ละวันอ๊อดเอางานเอาข่าวสารเอารูปแบบต่างๆ